โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับ Server World of Roleplay นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เราก็จะมาทำงานผิดกฎหมายนะครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ลงงานผิดกฎหมายกันเลยนะครับช่วงนี้เดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้นะครับผมก็มากับใครครับเนี่ยวันเนี้ย
ผมมาเหมาครับผม
อ่าดีเรามากับ
หัวหน้าแก๊งทารุมะครับสวัสดีครับ
เป็นไง มากับคนตัวตึงเลยเนี่ย ไปพี่
<laughs> จะรอดหรือจะร่วงปะ
เฮ้ยต้องรอดแล้วแหละ พี่ว่าวันนี้ตำรวจจะเยอะป่ะพี่
พี่ว่าเยอะเพราะว่าสายข่าวพี่รายงานมาแล้ว
เฮ้ย
ต้องรออยู่10 กว่าคนอ่ะ อ๋อแต่ไม่เป็นไรเรามากับคอมโบคอมจอย
แล้วพี่ว่า
ไปเร็ว
พี่คิดว่าตำรวจกับพี่เนี่ยใครจะตึงกว่ากันนะพี่
เนี่ยได้พอดีเลยเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวก็รู้เร็วมากดเร็วมากดเร็วมากดเร็วกดกดเร็วเหลือ10พอดี
เดี๋ยวจะได้รู้
มาแล้วมาแล้ว
ว่าพี่เหมากับตำรวจใครจะตึงกว่ากัน
จัดไปเดี๋ยวก็รู้
ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครอยากจะให้ทำ
เหลือ 10 อันใครจะได้เนี่ย โอ้
งานผิดกฎหมายอีกนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
นั่นใครอะ
โอ้ ดูเสียงนั่นสิ
เห็นปะ จอดข้างๆเลยอะใครอะ
ยังไม่ทันถึงไหนเลยยังไม่ทันถึงไหนเลย ขอเล่นครับขอเล่น
ขอเล่นครับขอเล่น
โอ้มาเยอะ
เหมือนรู้อ่ะ
มันน่าจะไม่เหมือนนะพี่น่าจะรู้แหละ
ไม่รู้
เดี๋ยว ไปพี่ โอ้โห
โอ้โห จะออกยังไงล่ะท่าน โอ้โห โอ้โหเหมือนรอเราอะ
สี่ห้าคัน
โอ้ยมีปืนด้วยไอ้เหี้ยไปแล้วจ้า
จะไหวอะวะพี่
โอ้โหดูด้วยระดับนี้ดูดูดูการล็อกดูการล็อกอุ้ยเอา
เรามาโอ้ โห ล็อกชนต้นไม้นะพี่
เชื่อพี่ดินี่ในตัดไปแล้ว
โอ้
ทิ้งเป็นทุ่ง
ถึงไปทุ่ง
ทิ้งเป็นทุ่ง
โอเคพี่ ไป
ดูการขับดิ
เป็นไง คอมโบคอมใจป่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือหนีเลยเดี๋ยวเรือหนีเอาเรือหนีไปละโอ้โหดูระดับนี้
เป็นไง
เฮ้ยตามมาคันหนึ่งเห็นเห็นเห็นแล้วตามมาคันหนึ่ง
เห็นพี่เห็นพี่เอาจริงพี่ก็ทำมาบ่อยแล้วใช่ป่ะพี่เรื่องการแบบทำงานผิดกฎหมายอะไรอย่างงี้
โอ้โหนี่ระดับแบบว่านั่งสั่งการแล้ว
อ๋อคือช่ำชองแล้วคือเคยผ่านมาหมดแล้วเอาง่ายๆใช่ป่ะพี่
ใช่ ใช่ครับ ก็ติดคุกมา500,000 วีแล้วอะอุ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
แต่เหมือนว่าตอนนี้ ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นตำรวจเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นพี่
มันลื่นลื่นมันลื่น
อ๋อลื่นถนนลื่น
ตำรวจเขาตึงนะแต่พี่ตึงกว่าดิ
เฮ้ยคือต้นคลิปนี้เราพูดกันอย่างนี้นี่ <laughs> เกมขึ้นมานี่เราจะแก้ตัวยังไงพี่
โอ้โหดูเรื่องมาใครเข้าใจป่ะ
A few moments later.
หา คือแบบซ่อมชิวๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
ซ่อมหน่อยครับช่างซ่อมหน่อยครับช่าง
เติมน้ำมันชิว
ฟิล์มจ่ายตังค์ด้วย
ๆจัดไปพี่ เท่าไหร่ครับพี่
ฟิล์มลงไม่ใช่2,500
2,500ผมให้3,000ได้ปะ
อ่า ได้ได้ให้ 2,500เลย
ติ๊บ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ครับผม
ครับผม
แก๊งบางกลเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปโพสใส่กัน
จัดไปพี่ สบายจัด <laughs> ไม่เคยขนยาแบบทำงานผิดกฎหมายอะไรแบบว่า สบายแบบนี้มาก่อน
เอามากับระดับนี้แล้ว
แล้วนี่โม้ได้เก่ง
ระดับอากาศ
ใช่เหรอพี่โอ้โห
ขอเล่นเลย
อะไรอะพี่ ข้างหน้านี่คืออะไรพี่
ตำรวจไง ขอเล่นครับ
ขอเล่นครับ เราแพ็กได้พี่
บอกเขาขอเล่นได้เล่นได้ขอเล่นได้
อืม
ดูด้วยนี่ใครเขาจะว่าถ้าจับนี่เดี๋ยวสั่งปลด
เอ้ย ทำกดไว้ไม่ได้พี่
ปลดไว้ได้ดิ
เอ้ยผมกดไม่ได้ อ้าวทำไมผมไม่
อ้าวหลังเองไม่แพ็คอ่ะ
เอา
เอาแล้วไงมีกูคนเดียวกูชิบหายแล้ว
เอารถหายด้วยเอา
เอ้ารถเลี้ย ขอตำรวจไปเอารถได้ปะฟิล์มบอกตำรวจพาไปเบิกรถหน่อย
พี่ตำรวจครับผมเอาไปเอารถได้ป่ะครับรถมันเลียครับได้ครับครับขอบคุณมากครับผม
ไปบอกเขาพาไปส่งเอารถหน่อย มันหนึ่งคุยบอกเลยที่
พาไปส่งหน่อยครับ
แล้วผมร้อนเนี่ยแหละขับมาดีๆนะอย่าชนนะ
นี่คือได้นั่งกับตำรวจ
ได
ก่อนแล้วใช่ไหมเนี่ย
้ อืม
โอ้ยตำรวจยกล้อเลย โอ้โหพี่เซียนเลยครับพี่
ซ้อมซ้อม
เขาพร้อมไหมนะพี่
อ่าขึ้นเลยตำรวจขึ้นเลยเอ้ยใช้ taser ยิงรถไม่ได้นะจ๊ะ NRG ซะด้วย
มา
แอปตัวเย่แล้วป่ะ
จัดไปพี่เล่นที่ไหนดี
พาไปเล่น LV
เฮ้ย ไป ไกล
L L X คนมันเยอะไป
เข้าใจพี่ไปต้องหาที่โล่งๆแล้วแหละ
นี่ไงสะบัด
ลิฟต์โชว์ทีนึงเอ้าแล้วข้างหลังไปไหนอะ
<laughs> ตำรวจรวบอีกคน
ทำไมภาพมันกับพริบวะพี่ เอ้า เข้าตาไปแล้วเหรอ โอเคพี่โอ้โห
ดูดิ อ่าคือว่าเฮ้ย นี่ลงมากดดิเฮ้ย ไปดิ
เดี๋ยวจะมาโชว์ skill อีกนะครับใครอยากให้เล่นอีกก็นะกดไลค์ให้อาหมอด้วยนะครับผม
ผมพาตำรวจมาแข่งอ่ะ หักหลบ <laughs> ล่วงไปหนึ่งไว้ลงย่าหนึ่ง
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนแล้วเราโดนแล้ว
ไม่โดนหรอกก็โถ
ไงรอดเอาไม่รอดมาขับกลับมึงไงโอ้ <laughs> ชนไปมึงไงโอ้
ดีมาคันหนึ่งว่ะ งั้นพาหนีแบบตุยเย่แล้ว
ไปพี่ ดูมุมด้านหน้าบ้าง
เฮ้ยมีดักเว้ยมีดักเว้ย
อุ้ยอุ้ยมีดักมีดัก มีเป็นงานจัด โอเคไป โอ้โหโหกี่คันวะนะ มันจะมีขับไปดักหน้าเลยนะพี่ ได้ป่าวะ
ให้มาดักเด
ต้องรอดนะพี่ <laughs> ไม่งั้นติดหัวโต
รอดอยู่แล้วโอ้โหดูกันสะบัดดูดิ
เอ้ย
จะพังแล้วว่า
อืม เล่นเป็นวันนะอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ได้เป็นวันอ่ะ นี่ไง
อืมไง หลบโค้งไปทีนึง
ให้บอกแล้วให้เป็นวัน
เฮ้ยเฮ้ยช่องแคบด้วยโอ้ยเล่นเล่นช่องแคบ ลอดช่องลอดช่อง เนี่ย เหลือแค่ NRG ละ เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
อืม นี่หลบตรงนี้ ไง ดูการเข้าโค้ง อืม เฮ้ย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 
ไปแล้วเดี๋ยวพาทิ้งเลย ไม่จอดด้วย โอ้โหโดนแล้วดีกว่าไม่มอบไว้
ไม่มอบเว้ย โอ้ยก็
เนี่ยควันขึ้นแล้ว
อืมอืมอันขึ้นแล้วพี่
เอ้ยจะพังแล้วเอ้ย <laughs> แล้วพัง
<laughs>
ใจเย็นครับใจเย็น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 ยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้ว
ลงจากรถครับ
ยอมแล้วยอมแล้วใจเย็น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  ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือขึ้นครับ ยกมือขึ้นครับ
ยอมแล้วครับ
ยกมือขึ้นครับ ใส่เลยใส่เลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันได้ยก
รถสวยเกินหน้าเกินตานะเนี่ย
มาแล้ว ผมขอไปคันเดียวกันกับน้องได้ป่ะครับ
เป็นไงพี่
ขอไปคันเดียวกันได้เปล่า
ไม่ทันแล้วพี่ก็พาผมไปแล้ว
คือฟิล์มต่อรองดิต่อรองไงอย่า อย่ารู้ไหมผมเป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็น เอางั้นเลยพี่เอ้ยผมเอาบ้างได้ปะ
เอาเดี๋ยวดิ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ตำรวจ
ว่าไงนะครับ
อ่า เอาไงดีพี่ <laughs> ผมพูดไม่ถูกเลย
เออบอกดีบอกปล่อยเท่าไหร่
คือถ้าแบบ คืออันนี้เราคุยกันส่วนตัวนะพี่แบบว่าถ้าผม
แล้วนะครับ
ปล่อยแบบว่า เท่าไหร่พี่เท่าไหร่ พี่เอาเท่าไหร่พี่ผมมีให้พี่อะพี่เอาเท่าไหร่พี่
ถ้าปล่อยส่วนตัวเอาเท่าไหร่ครับจ่า
ปล่อยส่วนตัวครับพี่
เมื่อกี้ว่าไงนะครับ
อ๋อคือแบบว่า ถ้าปล่อยผมนี้เอาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม โดนแค่ของกลางไม่พออยากโดนพยายามติดสินบนเจ้าหน้าที่อะครับ
เดี๋ยวติดสินบนเจ้าหน้าที่ <laughs> พี่
<laughs> แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครอ่ะคุณตำรวจ
เรียบร้อยผมมาถึงสอนอแล้วพี่
ได้ครับ
นี่ปรับ จำคุก14,000
โอ้โหย
ปรับ
น้ำตาจะไหล
ว้าเนี่ยพี่14,000โอ้โห เห็นแล้วฟินมากโอเคครับผม
เฮ้ยแถวนี้ขยะวะเฮ้ย
เดี๋ยวใจเย็นดิ โอเคครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยกันนะครับแล้วอย่าลืมนะครับผม
ทำไมนายมีกัญชามาด้วยหลังนายอะ
ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นครับ อะไรกัญชาหลังไม้อะไรวะพี่ คืออะไรอะ
เฮ้ยไอ้หน้าอ่อน
เติม 6,000 กว่าวิครับ
ไอ้ยชื่ออะไรเนี่ยหน้าอ่อน
6,400 ครับ
ไอ้แถมหน่อยพี่หน่อย
6,400
เฮ้ยเอ็งชื่ออะไรหนุ่ม
เขาไม่คุยกับพี่อะพี่เอาไงอะ
เงียบเหรอเฮ้ยพี่คุยด้วยไม่คุยพี่เหรอ ฮะ
<laughs> ใจเย็นพี่
ไปเพื่อ
ก็ถามชื่ออะไรอะไม่ตอบอ่ะ
เราชื่อทีม
ไอ้เทมเอาน้ำอาหารมากินบ้างดิโอ้โหจิโกจิโก เอาน้ำอาหารมากินบ้างดิเฮ้ยเออไถไถไถรุ่นใหญ่อะรุ่นใหญ่อะ
ได้
<laughs> รุ่นใหญ่
โอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาเหมามากนะครับผมที่พามาบึ้มบัมซัมเบ้กันนะครับวันนี้นะก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
โอเคครับสวัสดีครับไว้หนีตำรวจใหม่